ก็ขอสวัสดีครับสำหรับ FC soonthornchai นะครับ ในค่ำคืนของวันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ชมผลงานที่ได้ ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็คือการ ได้นำ เมล็ดนะครับ เป็นเม็ดนะครับเม็ดของ เขาเรียกว่า ผลไม้ที่มีคุณค่าทาง โภชนาการที่ดีมากๆนะครับ ก็คืออโวคาโด นะทานเนื้อของเขาก็มีสรรพคุณมากมายนะครับ ให้ คุณค่าทางอาหารเรื่องของไขมัน มีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เป็นผลไม้ที่ช่วย ลดและช่วยเพิ่มน้ำหนักได้ดีนะครับ ท่านที่ ต้องการ ลดการทาน ข้าวนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ครับ ทานอโวคาโดนะครับ วิธีการโดยละเอียดนั้นก็ต้องลองไปศึกษาดูอีกทีนึงครับว่าเขามี วิธีการ ทานอย่างไรให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของ การ เพิ่มหรือว่า ลด ส่วนของไขมันนะครับ เนี่ย รสชาติของเขาก็ จะออก จืดแล้วก็มีความมันนะครับ นิยมทาน สุกแล้วก็จะมีรสชาติ ที่บางท่านก็อาจจะ เขาเรียกว่าทานได้ฮะแต่บางท่านก็ ไม่คุ้นชินก็อาจจะมีการเติมน้ำผึ้งเข้าไปด้วย นะ ก็ได้ทานแล้วก็นำเมล็ดของเขาเนี่ยไปเพาะไว้บริเวณร่มลำไรนะครับ ก็ผ่านไป หลายเดือนเลยนะครับ ประมาณ 3-4 เดือน เขาก็ได้เติบโตสูงได้ประมาณฟุตถึง 2 ฟุตก็มีนะฮะ ผมก็เลยได้งัด นะ ซึ่งรากของเขาก็มีรากฝอยค่อนข้างเยอะ แล้วก็รากแก้วก็ ยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ 10 เซนติเมตรครับ ก็สามารถขุดออกมาได้ง่ายครับ เพราะว่าช่วงที่เพาะเราก็เหมือนไปวางไว้เฉยๆครับ ไม่ได้ใส่ใน ถุงดำแต่อย่างใดนะครับ วางไว้ แล้วก็รดน้ำเป็นประจำนะทุกวัน 1-2 วันครั้งครับผม เนี่ยดูความสูงของเขา ลักษณะใบประมาณนี้ครับ เม็ดของเขานี่ความใหญ่ก็ประมาณ 1-2 นิ้วได้นะครับ ลูกใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่นิยมหน่อยก็จะเป็น เม็ดค่อนข้างใหญ่เนื้อค่อนข้างเยอะ นะราคาทุกวันนี้ก็โลละ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะประมาณ หลักร้อยอยู่เหมือนกันนะฮะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมนะครับมี จำหน่ายตามห้างร้านทั่วไปนะครับ เนี่ยอะโวคาโดครับผม อันนี้ก็ได้นำมาปลูก ขยายลงในถุงดำ ได้7ต้น7ถุงดำแล้วก็มีหมากเหลืองด้วยนะครับเนี่ยโอ้ขออภัยครับหมากนวลนะครับติดมาด้วย นี่ครับ ช่วงเวลาที่ผมแยกขยะก็เป็นช่วงเย็นนะครับเพราะว่า ก็เป็นอุณหภูมิที่ลดต่ำหน่อย ก็จะเหมาะกับการ แยกขยายพืชลักษณะนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องรดน้ำให้ชุ่มไว้เลยนะครับ เขาก็จะมีเวลาประมาณ1คืนในการฟื้นตัว นะครับถ้า แยกขยายในช่วงเช้าเราเกรงว่าความร้อนจะมีผล ทำให้เขาฟื้นตัวช้านะครับผม ทีนี้พวกนี้ก็ยังเก็บไว้บริเวณร่มลำไรอยู่ นะครับ เนี่ย ก็พามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับที่เคยคุยกันไว้ว่า จะ นำเขามา แยกขยายใส่ถุงดำนะฮะเนี่ย ก็มองเห็นเม็ดของเขาชัดเจนนะครับ รากฝอยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักทายมาได้นะครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมในทุกๆคลิปเลยนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ